เช้าใส่ในหนึ่งทีเรามาอยู่ที่สมุทรปราการอยู่ที่อำเภอบางพลีวันนี้เห็นรถคันนี้ เหลืองๆใช้น้ำยาตัวนี้ฉีดหนึ่งนาทีออกเลยไม่ต้องกลัว เอารถเข้าอู่ทีเสียราคา ข้างละห้าร้อยหกร้อยใช้น้ำยาตัวนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะ เออราคาไม่ถึงสองใบแดงเท่านั้นนะดูได้เลยคราบเหลืองออกเองเห็นไหม เออไม่กัดสีไม่ทำให้สีรถ ซีดนะไม่กัดสีรถเรานะเช็ดออกเห็นไหมครับแค่เช็ดออกไฟก็ใสเห็นไหมครับนะใสแล้วนะทีนี้เราอยากให้มันอยู่นานขึ้นเราอยากให้มันอยู่นานๆอยากให้ใสนานๆขึ้นใช้ครีมตัวนี้ นะบีบลงบนผ้าสำลีที่แถมไปกับผลิตภัณฑ์นะ อ่า กระจายครีมเคลือบใสทั่วไฟหน้ารถเห็นไหมครับอย่างนี้เลย นะครับ กระจายให้ทั่วจะเช็ด เช็ดไปเรื่อยจนกว่าไฟจะใสหรือจะกลับผ้าเช็ดแบบนี้ก็ได้นะเห็นไหมไฟรถเราก็กลับมาใสเหมือนรถใหม่เลยนี่เห็นไหมครับ สนใจกดสั่งที่ตะกร้าและกดเพิ่มเพื่อนให้ด้วยนะไปก่อนนะบ๊ายบาย